สวัสดีค่ะวันนี้เป็นช่วงเช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะ บ้านกกอกของเรา เมื่อคืนฝนตกหนัก ตอนเช้ามามีแต่หมอกกำลังจางๆขึ้นเขาเก็บเห็ดมากับอีกาแฟ ไอ้กาแฟแล้วก็ ไมโลแล้วก็ มิถุนานะคะกลับบ้านแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วร้อนมาก ค่ะอันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ขึ้นเขาเก็บเห็ด วันนี้ฝนตก ได้หน่วยหนึ่ง โอ้ ยังไง เห็ดโงกขาวกับเห็ดละโงกเหลือง ค่ะอันนี้หอยเกล็ดนะหอยหอม ที่เขาเรียกหอยหอมนะ ดูมันกินเห็ด เนี่ยมันเป็นเกล็ด ถ้าตัวมันใหญ่เต็มที่ อันนี้เต็มที่แล้ว ตัวใหญ่ นี่ตัวละสองบาทนะคะหอยตัวนี้ เห็ดละโงก ไปกลับบ้านกัน ลงมาแล้ววันนี้ลงมาแต่เช้ามันไม่ได้ ก็จะไปธุระด้วย สดชื่นเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลย เขียวจะอมพรมสวัย ค่ะ ไปกลับบ้านลงไป พอได้กิน เมื่อวานได้ประมาณโลกว่าเมื่อวาน ดอกดอกมันบานมันก็เอามาแกง ค่ะแล้วก็อาจให้น้องถุงนึง โลนึง ได้ไม่เยอะคนมันเยอะ พอแต่ได้กิน เขาก็เล็กๆเนี่ยหนูไปสองสามโคก มันไม่ค่อยออกนะแม่ป่าเล็กๆหนูไม่ขึ้นสูงเหนื่อย บางทีขึ้นไปสูงมันก็ยังไม่ออก แล้วก็หาเลาะๆข้างล่าง เดี๋ยวให้ดูอีกมุมนี้นี่ ยังไม่สว่างเลยภูเหล็กไฟเรา หมอกยังเต็มอยู่แต่จะร้อนมากดูแล้ว อากาศ ถ้าหมอกลงทีไรนะ ร้อนมากๆเลยอะ่ะ มันเอาเห็ด เดี๋ยวชุดต่อไปนี่ก็จะเป็นเห็ดรวมมั้ง อันนี้เดือนมิถุนา มิถุนาแล้วเหรอ เออเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา ปีนี้มันฝนมาไวเห็ดมันก็ออกไว มิถุนาประมาณนี้หรือเปล่า มาเพิ่งกลับมาอยู่บ้านปีห้าสี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ พยากรณ์ฝนฟ้าอากาศ <coughs> มาช้า บางปีก็มาไวบางปีก็ช้า แต่วันนี้ได้กินทั้งเห็ดละโงกเห็ดเผาะพร้อมกันไง ทุกปีกว่าจะเห็ดละโงกจะออกกว่าเห็ดเผาะจะออกนี่โอ้ ไม่ได้ถ่ายรูปบนเขาให้ดูนะ ลอยคลื่นน้ำลงเมื่อคืน น้ำลงเขาอย่างแรงตกก็แต่กี่ทุ่มนะ ทุ่มครึ่งมาเมื่อคืน หนูก็ต้มหน่อไม้เนี่ยน้ำมันสะสะอา ฝนตกแรงมากเนี่ย มันจะเอา ล้างดินกองดินออกมานะ ตกแรง <coughs> อันนี้เป็นต้นไม่ดูใหญ่ ตอนเกิดเรื่องนะธูปเทียนเต็มอยู่แถวนี้นะแม่ น้อยเป็นคนพาเขามาไหว้ตรงนี้นะเป็นเดินพญานาค น้ำไม่ค้างเขาบอกว่ามันเป็นแก่งอะไรไม่รู้ หนูก็ไม่เข้าใจอันภาษาพี่หมอเขานะ แก่งพญานาคน้ำมันไม่ค้างแกบอก น้ำมันมาแรงเออจริงอยู่น้ำมันมาแรง น้ำมันลงจากเขาไงแต่มันไม่ค้าง บอกเดินพญานาค ภาษาพี่หมอเขาพูด <coughs> มาเร็ว ลงมาลงมา ลงมา มาเร็ว ไปวิ่ง ไปวิ่งลงไป วิ่งลง กลัว น้องกลับก่อนแล้ว ฮะถึงบ้านแล้วอาละวาดแล้วถึงบ้านแล้วไปเร็วไม่ลุกเลย เริ่มเห็นภูผาแอกละ จางๆ อันนี้จะเป็นหอพระธรรมเรา เสาสิบสองต้น อืม ดูมะม่วงหล่นเนี่ย มะม่วงไข่ มะม่วงไข่ อึบ อยากกินนะ ขอหน่อยนะ นี่ได้แล้วลูกหนึ่ง อันนี้มะม่วงไข่นะเนี่ย อยากกิน ขอกินหน่อยเด้อ คุ้มครองดูแลชาวบ้าน หอพระธรรม พระโดนไปนาหรือยัง หิว ไม่ได้เอาน้ำขึ้นเขาด้วยนะวันนี้นะ ลืม ไม่มีน้ำกินเลย ไปกลับบ้านลูกกลับบ้าน ชงใช้บ้านบนไปยกยอแล้วมั้ง วันนี้จะเข้าเมืองไปเยี่ยมไอ้โต้ง ดูชะอมสวยๆเนี่ย ยายพาไม่มา ดีมันไม่เล่นไก่กลับบ้านเลยลูกกลับบ้านเลย ไปบ้านเลยไป เหนื่อยแล้ว อืม ได้พอสาบานน้ำไม่ตาย ฝนมันตกเหย ดูกระถินว่าจะตำตะไคร้นะ อยากกินตำตะไคร้ กินกับถั่วพู กับปลากระถิน กับบักเขือ สุกะ อาจูกะ
ได้ไหม
ได้ เห็ดละโงก เยอะแยะ บ้านหนูรกมากเลย มาถึงก่อนแล้ว เข้ามาเข้ามารถน่ะ
ค่อยไปซื้อค่อยไปฝัน เบื้องเฮ็ดนั่นถ้าพาไป
หิมมาดู
บัดรถเข้าไปขายรถมืดรถหัวยุ่งครบรถหาเห็ด หาเห็ดแล้วเห็ดบาน
เพื่อไปขายเหอะ
มาดู
อืม
อย่าไปให้เหนื่อยนะต่อไปนะ
เออ ก็อยากไป
ซื้อเอาดีกว่า
ดูดูคนเขามีเงินเขาบอกว่าซื้อเอาดีกว่า แต่เราพัดอยากไป เนาะ ไม่ใช่ตะมอกขึ้นเขาอีกแล้วเหรอ ได้ แกบอกไม่ต้องไปนะวันหลังอ่ะบาซาน ก็คนอยากไป เห็ดงกเหลืองนี่ แกแล้ว เดี๋ยวแกงกินค่อยไป ค่ะขอจบคลิปก่อนเด้อขอบคุณค่ะ